อ้าวสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้จิมมี่ก็ได้ของมาใหม่นะครับ จาก เฮียโก้นะครับ ต้องขอบคุณเฮียโก้นะครับเฮียโก้แอนเน็ตนะครับ หรือพี่โก้เรานะครับ ที่ ได้แบบว่าโหกว่าจะได้กระดานนี้แบบ เกือบ 2-3 อาทิตย์นะครับ นะฮะกว่าจะได้นะครับมาดูกระดานสวยๆครับ วันนี้จะให้ FC นะครับ ได้เห็นกระดานสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ โอ้ได้มาแบบโอ้โหสดๆร้อนๆร้อนจี่นะครับมาดู เดี๋ยวจิมมี่จะแกะให้ดูครับ กระดานเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับแบบโอ้โห กว่าจะได้นะครับแบบ สั่งพี่โก้ไว้ นานนะครับ ครับ FC มาดูนะครับว่า พอใช้ได้ไหม ฮะ นะครับ เพิ่งได้เมื่อประมาณสัก10 นาทีนี่เองครับ พี่โก้ก็ ใส่บับเบิ้ลหนามากครับ เดี๋ยวดูของครับเช็คของดูก่อนว่า ของนี่ ใช้ได้ไหม มีเสียไหมมีสูญเสียไหม ประมาณเนี้ย แบบว่า หนาจริงๆครับ การแพ็คของ พี่โก้เขาหนามาก ใครอยากได้นะครับติดต่อ อยากซื้ออยากแบบว่าถ้า เดี๋ยวจะโชว์กระดานสวยๆ ติดต่อพี่โก้แอนเน็ตได้นะครับ พี่โก้ของเรานี่ รับทำกระดานนะฮะ โอ้ แพ็คของอย่างดีเลยครับ ยังแกะยังไม่ได้เลยครับโอ้โหแผ่นใหญ่มากหนามาก หนาหนัก โอ้ย กี่ชั้นเนี่ยโอ้โห หลายชั้นนะครับ กว่าจะ แต่ผมพอใจนะครับเพราะว่าเพราะดูพี่โก้เขาแบบว่า ดูแลลูกค้ามากแบบ แพ็คของแบบอย่าง ถ้ามัน ชำรุดหรืออะไรเงี้ยก็มันก็ไม่น่าชำรุดเพราะว่า มันไม้มันเนื้อแข็งมาก ดูแบบ อลังการงานสร้างนะฮะ ใกล้จะเสร็จใกล้จะแกะ ให้เห็นแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะครับทุกคน ได้เห็นพร้อมกันครับจิมมี่ก็ยังไม่ได้เห็นเลย เดี๋ยวได้เห็นพร้อมกันครับ กำลังแกะให้ดูครับ มีกระดานนี้เอาไว้เล่นโชว์ครับ ในรายการของยอดเซียนจิมมี่ครับ <coughs> คือ ลงทุนนะครับ ทุกอย่างคือการลงทุนทั้งนั้นนะครับ โอ้ โอ้ มาแล้วครับ นะฮะก็จะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะคือ ขอให้กระดานอยู่รอดปลอดภัย นะฮะ กระดานนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้แผ่นเดียวครับ วับทัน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 โอ้โหสวยมากครับ โอ้โห ฮู้ฮู้ฮู้ สวยไหมครับสวยไหมครับ สวยไหมครับกระดานสวยไหมครับโอ้โหดูร่องฮะ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูร่องครับเดี๋ยวจะเอียงให้ดูร่องเป็นไงครับร่องโอ้โห ร่องไม้ นะฮะเดี๋ยว เอาตัวมาวาง เดี๋ยวไปเอาตัวมาวางก่อน เนี่ยตัวมาวางก่อนครับ โอ้โห ตัววาง โอ้โห เดี๋ยวจะไอตัวหมากรุกนี่ผมว่าจะทำสีใหม่นะฮะ เป็นสีดำกับสีแดง ดำแดงฮะทำแดง นะฮะ สีดำกับสีแดง เพราะว่ามันจะได้ดูเด็กดูชัดครับ อันนี้มันดูไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นสีดำกับสีแดงฮะ สีดำ กับสีแดง ฮะดำแดง มันดูไม่ชัดเท่าไหร่ เป็นไงครับ ดู ใช้ได้ไหมครับพอใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวต้องไปพ่นใหม่ครับพ่นทำสีใหม่ตัว นะฮะดูครับ นะฮะ ดูลายไม้ครับเดี๋ยวจะกดกล้องอ่ะ นะฮะ กด ปั๊ว นะฮะ ดู ลึกมากครับ เป็นเมคาครับมังกร ล่องนภาอยู่เมคาครับทั้งหมด นะฮะแบบ นะฮะ เห็นไหมครับ ขอบคุณมากครับ เป็นไงครับกระดานพอใช้ได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับสวยครับกระดานสวยครับ กระดานนี้ผมซื้อมาจาก พี่โก้แอนเน็ตนะครับพี่โก้หรือเฮียโก้ของเรานะครับเฮียโก้แอนเน็ตของเรานะฮะ คือได้มาครับ พี่โก้นี่แกลดราคาให้ผมนะครับ พอวางตัวหมากรุกก็ นะฮะ เชิญท่านอาจารย์จิบมาเจิมครับท่านอาจารย์จิบเขา เมื่อคืนเขาทำงานนะครับ โอ้ยนี่เอากล่องไปวางไว้ก่อน นี่กระดานเก่าก็มีเยอะแยะครับ 2-3 แผ่น อันนี้ได้กระดานโชว์นะครับตอนนี้เห็นไหมฮะได้กระดานโชว์มาแล้ว ตัวหมากรุกเอาสีอะไรดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เอาสีอะไรดีครับ เนี่ยครับผมว่าเนี่ยตัวไม้หมากรุกเนี่ยผมจะทาสีนะผมเอาสีอะไรสีแดงกับ สีดำนะครับผมว่าโอเคนะฮะ ดีไหมครับเดี๋ยวเอาแดงชมพูเลือดหมู แล้วก็ดำ ผมจะไม่เอาลายไม้เนี่ย ผมจะ พ่นเป็นแบบสีแดงกับสีดำดีกว่าเอาให้มันเด่นๆเลย นะฮะแดงแบบเคลือบๆนะฮะ เอาไว้เล่น นะฮะ สวยไหมครับกระดานสวยไหมครับ วันนี้เพิ่งได้มาเพิ่งได้สดๆร้อนๆนะครับ เนี่ยก็มาแกะ มาให้ FC ทุกท่านนะครับ FC ยอดเซียนจิมมี่ได้ชมว่าโอ้โหกระดาน สวยๆเนี่ยสวยไหมฮะ แต่ว่ากระดานนี่แบบว่า ตัวมันยัง ตัวมันสีมันยังไม่จัดนะฮะสีมันยังไม่จัดเนี่ยฮะ มันยังกลมกลืนอยู่เห็นไหมฮะมันยังกลมกลืนอยู่ สี ว่าสีอะไรดีครับอ้าวสวัสดีครับท่านอองลี สวัสดีครับเพื่อน เพื่อนอานนท์ว่าสีอะไรดีครับ เนี่ยครับ สีแดงดีไหม เนี่ยอยากเอาแดงแดงแป๊ดๆเนี่ย ฮะ ครับ ครับ โอเคครับเนี่ยดูร่องมังกรครับไม้นี่หนานะครับไม้นี่หนา หนาดูสำหรับตัวหมากรุกนี่ครับ เกือบเยอะนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ ความสูงประมาณเนี้ยประมาณขนาดเนี้ยโอ้โห หนาถือว่าหนามาก ฟังเสียงครับ เราไม่กลัวด้วยครับว่าของนี่ของจิมมี่นี่โขกให้มันดังๆมาเลย โอ้โห ผมไม่กลัวด้วยกระดานนี้ กระดานของผมเอง แหม เนี่ยพอไหมครับ ฮะ โอ้โห ฮะ สวยไหมครับ โอ้โหเวลาโขกโอ้โหโขกมันจริงๆโขกมันจริงๆไง ฟังเสียง ฮะ ชุดนี้ผมซื้อมา ทั้ง อันนี้ผมเปลี่ยนม้าครับม้ามันผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยชอบสไตล์นี้ ม้าก็ 2,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ตัวชุดไอ้พวกนี้มาผมซื้อมาแค่500ชุดเนี้ยชุดไอ้ตัวหมากรุกเนี่ยซื้อมา500แล้วก็บวกค่าทำม้าไปอีก 2,000 กว่าบาทก็ตัวชุดนี้ประมาณ 3,000 กว่าบาทครับ 3,000 ส่วนของพี่โก้นี่ ขอไม่บอกนะครับราคาครับแบบ แกแบบ เหมือนแบบ FC ครับ ครับสอบถามราคาพี่โก้แอนเน็ตเองได้ครับ นะฮะ ราคา ไม่เกินหมื่นครับราคาไม่เกินหมื่นครับสวยครับ สวยครับของพี่โก้แอนเน็ตนี่สวยมากฮะ แล้วร่องนี่ลึกมากนะเห็นไหมครับร่องเนี่ย เป็นเซนเลยฮะ เป็นเซนร่องนี่ลึกมากเลยครับ ดูดิครับ ไล่จากหางมานะครับ มังกรเมคานะครับมังกรเมคา โอ้ค่าสำนักมังกรใต้เห็นนี่ชอบเลยครับ นะฮะเห็นนี่ชอบเลยฮะ เป็นมังกรครับมังกร กระดานนี้ติดต่อพี่โก้แอนเน็ตนะครับพี่โก้แอนเน็ตครับ ฮะโก้แอนเน็ตนะครับ ติดต่อได้ครับ ติดต่อ ซื้อได้นะครับพี่โก้แอนเน็ตนะครับ มีกระดานสวยๆเยอะนะครับ รอไว้ สั่งพี่โก้แอนเน็ตได้นะครับ นะฮะ สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลย ฮะ สั่งได้เลยนะฮะดูครับ มัน อลังการมากครับ นะฮะ ราคานี้ไม่เกินหมื่นครับราคาแล้วแต่ว่า ท่านจะทำแบบไหนนะครับท่านจะทำแบบไหน นะฮะ ครับ แต่ถ้าอย่างนี้ราคาแบบ ถ้าเป็นของอาจารย์ฟานเนี่ย หมื่น up ขึ้นนะครับ ของอาจารย์ฟานนี่น่าจะหมื่น up ขึ้น 15,000 16,000เนี่ยครับค่าของอาจารย์ฟานเนี่ยนะ แต่ว่าของที่ไทยเชสทีวีทำนะครับ ฮะ ก็ลองไปปรึกษากันดูนะครับว่าจะทำกระดานเนี่ยครับ ชอบอย่างไหน นะฮะ วันนี้เราก็โชว์กระดานแค่นี้ก่อนนะครับอ๋อไม้เป็นไม้อะไรไม้เป็นไม้มะค่าครับไม้มะค่า ไม้มะค่าครับ ไม้มะค่าแผ่นเดียวครับ นะฮะ ไม้มะค่า ครับผมไม้เป็นไม้มะค่า ราคาก็ไม่เกินหมื่นครับราคาไม่เกินหมื่น สวยมากครับ นะฮะลองสอบถาม เฮียโก้แอนเน็ตได้ครับหรือว่าพี่โก้ของเราพี่โก้แอนเน็ตนะครับพี่โก้แอนเน็ต นะครับเดี๋ยวผมจะ แคปหน้าจอครับแคปของพี่โก้แล้วก็ แคปของพี่โก้แล้วก็ โทรไปสอบถามพี่โก้ได้นะครับ ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ ก็ลองดูนะครับแบบว่าถ้าท่านใดชอบนะครับท่านใดชอบนะครับหรือ FC ท่านใดชอบก็อุดหนุนสนับสนุนครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ลองดูนะครับลองดู นะฮะ ใครสนใจก็ไม้มะค่าแบบแผ่นใหญ่อย่างนี้มันลองดูครับแผ่นใหญ่อย่างนี้มัน สม เป็นจริงๆอ่ะเป็นหมื่นนะครับราคานี่เป็นหมื่นอยู่แล้ว นะฮะราคาเป็นหมื่นอยู่แล้วแต่สำหรับยอดเซียนจิมมี่แกลด ราคาไม่เกินหมื่นครับ สวยมากครับสวยมากครับ อยากได้ละซี นะฮะ อยากได้ก็ไปถามดูนะครับ สวยงามมากครับนี่เรามาดูโอ้โหดูแกะไม้โอ้โหร่องลึกมากครับเห็นไหม ร่องนี่แบบ เนี่ยร่อง เนี่ยครับ เอาเทียบม้าดูก็ประมาณเกือบครึ่งตัวครับเกือบครึ่งตัวม้าหนาขนาดเนี้ยไม้หนาแบบเซาะร่องลึกมากเนี่ยครับแล้วก็ไม้เนี่ยแผ่นเดียวก็หนามากหมาประมาณเนี่ยหนาเกือบ หนาเยอะหนาประมาณ เป็นนิ้วอ่ะ พูดได้ว่าหนาเป็นนิ้วอะฮะ โอ้โหแล้วคิดดูแบบแล้วก็หนักพอสมควรนะครับไม้อันเนี้ย ถือว่าหนักพอสมควร นะฮะ แบบสวยมากดูมังกรนะครับโอ้โห มังกรมันมีชีวิตสดชื่นนะมังกร สดชื่น ล่องอยู่บนนภานะครับ อยู่บนเมฆนะครับ นะฮะทั้งสองตัวครับมังกรคู่ สลับนะฮะมีซ้ายขวาฮะ สวยมากสวยมากถือว่ายอดเซียนจิมมี่พอใจ อ๋อ ชอบม้าเหรอครับ ม้าแบบนี้ครับ ม้าตัวนี้แกะแพงนะครับตัวหนึ่งก็ตก อยู่ตัวละ800 บาทนะครับตัวหนึ่งตกตัวละ800 บาท ตัวหนึ่งนะครับที่จิมมี่ทำอยู่นะครับ เป็นไม้เนื้ออย่างดีครับเป็นไม้มะค่าเนื้ออย่างดีครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แดงเปล่าเห็นไหมครับแดงแป๊ดเลย แต่มันหนักนะครับตัวนี้มันหนัก ส่วนตัวพวกนี้มันเบาครับ เป็นไม้น่าจะเป็นไม้ยางมากกว่าพวกนี้ไม้ยาง แต่ว่าไอตัวม้าเนี่ยเป็นไม้อย่างดีเพราะสั่งตัวหนึ่งตัวละ800ตัวละ800 8 1 8 8 2 6 8 3 24 8 7 7หรือ800เนี่ย7 1 7 7 2 14 7 2 21 7 4 28ตัวละ700หรือ800เนี่ยครับเขาลดให้ จริงๆตัว800 7หรือ800เนี่ย ก็เขาลดให้100นะฮะ ก็ทำแบบ8 4 32หรือว่าตัว800ก็ไม่รู้ครับจิมมี่จ่ายไปแล้ว ม้าแดงใส่กรอบเลี่ยมทองเลยผมมีใส่กรอบอยู่ตัวหนึ่งนะ เป็นขุน เดี๋ยวมาดู ผมขายด้วยเอาเปล่า เลี่ยมด้วย นี่ เลี่ยมด้วยอย่างดีด้วย เดี๋ยวอยู่ไหนนะ ผมเจอแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ชม ท่านใดอยากได้ FC อยากได้เป็นพวงกุญแจเลย ผมเรียกเป็นพวงกุญแจเลย นี่ สวยไหมขุนสวยไหม เลี่ยมเป็นพวงกุญแจเลยเนี่ย ใครอยากได้ ผมคิดเอาไป450 บาท พร้อมส่งเพราะว่าอีก50 บาทพร้อมส่งครับ450 บาท พร้อมส่งครับดู แค่แกะ เพราะมันแพงครับ450 บาทพร้อมส่ง นี่ใครอยากได้เนี่ย ผมให้สำหรับ SC นะ นี่ครับเป็นพวงกุญแจเนี่ย พวงกุญแจหมากรุกเนี่ย ไม้ก็เป็นไม้อย่างดีฮะ ไม้เนื้อดี อาจจะเป็น สวย ผมให้450 บาทครับนี่ครับสำหรับนี่พวงกุญแจเนี่ย ฮะใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ปิดได้นะครับ นี่ เป็นขุนนะครับพวงกุญแจขุนเนี่ยเป็นขุน ฮะใครอยากมีก็ เอาไปครับ ผมให้สำหรับ FC เท่านั้น <coughs> ตัวสวยๆครับ ได้มานานแล้วนะครับผมซื้อน้องฟานมา น่าจะประมาณสัก400นะ300-400เนี่ย ผมเอากำไรแค่100 เดียว ค่าส่ง ใครอยากได้ก็ ให้นี่ครับ หรือใครชอบก็ ทักมาส่วนตัวได้นะครับ ผมก็ขายให้สำหรับ FC เท่านั้น นะฮะ แคปมาครับใครอยากได้แคปมาแคปรูปนี้ครับรูปผม ถือขุนมานะครับถือขุนอย่างเงี้ยแคปมาใครอยากได้ นะฮะผมก็ขายให้ นะฮะสำหรับ FC โอ้แต่กระดานสวยมากนะฮะ นี่กระดานสวยมาก นี่ ทุกท่านก็คงมีความสุขในชีวิตนะครับทุกคนนะครับช่วงนี้มันความลำบากนะครับมันก็เยอะนะครับผมจิมมี่ก็ไม่รู้ทำไงก็ได้แค่ โพสต์รูปสวยๆให้เป็นความสุขทางใจของท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ นะฮะ ก็สวยๆนะครับกระดานสวยๆ โพสต์กระดานสวยๆ ฮะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะฮะก็เดี๋ยวจะ ไลฟ์สดเล่นกับอาจารย์นพจิตครับ นะฮะ วันนี้ก็ว่าจะ ครับขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ นะเดี๋ยว ผมจะคิดว่า แต่ก็ยังมีกระดาษอีก กระดานหนึ่งกำลังมาครับตอนนี้ก็ติดขัดเรื่องของ การส่งของครับก็มีอีกแผ่นหนึ่ง กับของ กำลังมาครับเป็นแบบลักษณะม้าครับ ครับ นี่ก็สวยนะครับนี่ก็วางไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอทำตัว เอาสีอะไรดีครับทาสีอะไรดีพ่นสีอะไรดี สีแดงไหมฮะสีแดงชอบแต่จิมมี่ชอบสีแดงฮะ สีอะไรนะฮะสีอะไร ไม้มะค่าไม้เนื้อแดง สีอะไรไม้ อะไร เจิม อ๋อได้ครับเดี๋ยวได้เล่นแน่ครับ นะฮะ เล่นแน่ครับ กระดานไหนลองกับ เซียนยอดเซียนสายบุกครับ ผมมีอยู่ คู่ซ้อมอยู่คนเดียวยอดเซียนสายบุกถ้าได้เร็วหน่อยอยากเห็น นะฮะ อ๋อยอดเซียนสายบุกยังไม่ตื่นเลยครับ ครับเมื่อคืน ทำงานหนัก นะฮะ นะฮะ ยังไงครับกระดาน โอเคนะครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าผมไลฟ์สดเมื่อไหร่เดี๋ยว มาชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำสีในตัวพวกนี้ก่อน นะครับ ครับสวัสดีครับ